สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรวิ่ง2ตัวบนล่างนะครับ บางงวดก็มาแต่ตัวชนนะครับ บางงวดก็จับกันเข้านะครับ ยังไงก็เก็บไว้พิจารณากันดูนะครับ เรามาเริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับ สูตรแรกเราจะใช้ หลักพันนะครับ บวกด้วย1คงที่นะครับ2บวก1นะครับเป็น3กับ4 1บวก1เป็น2กับ3นะครับ7บวก1เป็น8กับ9 4บวก1เป็น5กับ6 1บวก1เป็น2กับ3นะครับ1บวก1เป็น2กับ3ดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2เราจะใช้หลักร้อยนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วบวกด้วย6คงที่นะครับ จะได้0บวก6นะครับเป็น6กับ7นะครับ ขออภัยนะ6กับ7 6บวก6เป็น2กับ3 7บวก6เป็น3กับ4 8บวก6เป็น4กับ5 0บวก6เป็น6กับ7นะครับ1บวก6เป็น7กับ8งวดนี้ จับไม่เข้านะครับมา3มา6นะครับวันนี้ชนที่เลข3วันนี้ได้8 4นะครับ วันนี้ได้ตัวชนคือ5แต่ออก5 6นะครับ งวดต่อมานะครับได้6 2นะครับ งวดล่าสุดนะครับได้2 8 ก็มาดูกันในงวดประจำวันที่27นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรแรกนะครับก็จะได้3บวก1 3บวก1นะครับเป็น4นะครับ กับ5นะครับ สูตรที่2ได้2บวก6นะครับเป็น8กับ9จับประกบนะครับถ้าสูตรมา2มาจับกันเข้านะครับก็จะเป็น48 49นะครับ58และ59ตัววิ่งรูดเน้นไปที่4กับ9นะครับ ตัวกันนะครับถ้าสมมุติว่าสูตร มาไม่ชนกันนะครับก็จะเป็น40 41นะครับ90 91 46 47นะครับ แล้วก็96 97อันนี้เป็นตัวกันนะครับสำหรับ ถ้าเกิดสมมติสูตรไม่เข้านะครับ นี่ครับนำมาจับกับสูตรนี้นะครับ นี่มา3นี่มา8นะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก163228นะครับ สูตรแรกก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวก9คงที่นะครับก็จะได้6กับ7นะครับ สูตรที่2นะครับก็2บวก8นะครับเป็น0กับ1ก็นี่ครับสำหรับ ถ้าเกิดว่ามา คนละแนวทางครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เลขวิ่งจะมีทั้งหมด4สูตรนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น4 5 6 7 8 9และ0 1นะครับ ก็ไม่ชนกันเลยสักสูตรนะครับสำหรับสูตรที่เดินอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับทุกๆแนวทางนะครับ ก็เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ